กันให้ดู อืมอืมอืม
ไม่กลัวผีไม่กลัวผีไม่กลัวผี
กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้อยู่กับเกม Roblox กับ map Steve อี พี สอง และวันนี้น้องผมก็มาด้วย
ไม่กลัวผีไม่กลัวผีไม่กลัวผีเดี๋ยวกรี๊ดให้ดู
ได้งั้นกินได้ดู
มันอาจจะมีคำหยาบหน่อยนะ
ใช่ทุกคนมันอาจจะมีคำหยาบก็เดี๋ยว ก็ไม่ต้องเซ็นเซอร์ก็ได้แค่พูดว่าไอ แค่นี้ก็พอ แล้วก็ตอนนี้ก็ออกมาหา Easter egg
ละ ระวังด้วยนะท่านผู้ชมผมจะด่าผี
โอ้แม่น้ำเหรอ มีแม่น้ำด้วย
คนที่แบน คนที่แบนก็ช่างมัน
การนี่พี่ออกมาเดินข้างนอก
ดำเนินกันหาวุธเดี๋ยว
ดาบ
ขึ้นไป ขึ้นไป เอ้ยขึ้น โอเค
เอาล่ะ ก็เดี๋ยวให้ดูชื่อแล้วนี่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 ข้างบนสุดเลย
ไฟฉายมา อันนี้ไงได้
ชื่อข้างบนสุดก็ก็เอาไปแอดกันนะ งานพี่เดินมาเนี่ยคอมเมนต์แล้ว
พี่เดน
วิ่งดิกด อ่านนะมันย่อ นี่วิ่งนี่ อ้าตกคอแมปตายตายเหตุกัน นั่นจะมาคอมแมปเพื่ออะไรวะเนี่ยมา
พี่เดน พอลง YouTube เสร็จอะเฮ้ย รอยเท้า
กันอยู่ไหนก็หยิบไฟฉายเอา กล้องด้วยดิก็ ก็
กล้องด้วยเหรอ
เฮ้ย
โอเคโอเค
อ่านี่มันรอยรอยเท้าของสตีฟถ่ายก่อน
กล้องกล้องกล้อง โอ้ยนั่งทำไม
นี่ไงกล้องไปเอาอะไรไฟฉายนี่ก็บอกอยู่ว่ากล้อง
เก็บมา
เอาละ
โอเค
ต้องรอน้องก่อน วิ่งมาดิ
ก็ไม่จะวิ่ง ที่คานแหวน เดี๋ยวน้องด่าผีโชว์เลยนะ
ไปไหน
ยิงเลย
พี่อยู่ตรงถ้ำ โอ้ยสมองง่ายละความจริงบ่ได้ ไปไหนตรงนี้ตรงถ้ำไปไหนแล้วโอ้ยต้องบังคับให้โอ้ให้นี่ลืม ไหนเห็นเมื่อไหร่ เอาละ
พุ่ง
เด็กเด็กมาแล้วสปีดดันเลย
นั่นคือเด็กเอ๋อ
ที่วิ่งไว อื
เฮ้ยมีสอง
มจะไปทางไหนทางนี้
ก็มีสองดวง
ถูกทางแล้วเนี่ย
อ้า โอ้โอ้โอ้กระดูกหักโอ้
โอ้หล่นกันคนละที่อากัน
เปิดไฟดิไฟ ไม่จับ
กดถ่ายรูปไว้
อยู่ที่ไหนอะ
เขาตูเขารู้ก่อนกลัว พี่ด้วย สวัสดีสไปเดอร์ตีเปอร์เอ้ยปีเตอร์ ก็ก็การอยู่ใกล้ๆพี่เลย เสียงดังนี้
อันอยู่ไหนเนี่ย กลัว
การการก็เปิดไฟดิ
เปิด
วิ่งดิ
แป๊บนึงย่อเลย
จะย่อทำไมเราก็วิ่งมั่วๆไปเลย
เฮ้ย
วิ่งมั่วๆไปเลย
ใช่เฮ้ยนี่มันทำเนี่ยนะ
เฮ้ยนี่ไงเพื่อนนี่ไงเนี่ยที่การเจออะตามมาตามมา ตอนนี้กำลังตามหา ผู้เสียชีวิตอยู่ นั่นก็คือน้องผมเองครับ กำลังตามหาผู้หลงทาง
มันได้เสียงถ่ายรูป อันนี้เพื่อน
เฮ้ยชื่อใครอ่ะ เนี่ยหนูเนี่ยตะเกีย ตะกี้ชื่อใคร
หมดตึกโอ๊ยทำกำแพง
เฮ้ยการข้างหลังเอามีคนมาไม่ใช่ นี่กลุ่มเพื่อน โอ้ยสตีฟเปรต
เฮ้ยสีแดงเออ
โอ้สตีฟเปรต จะจะกลายเป็นเปรตแล้ว ตัวซุ้มใหญ่อะ
เฮ้ยแบตจะหมดไปแบตหนึ่งแล้ว
ก็ไปหาแบตเตอรี่ที่หล่นตามพื้นดิวะ
จะหารถ
วิ่ง วิ่งแบบแฟลช อืมโอ้
รู้ได้เสียง
การวิ่งมาหาแล้ว
สเต๊ะ
พี่เหมือนได้ยินเสียง
เออปลดล็อก ที่เจอ
นี่ โอ้ วิ่งให้ไวที่สุดครับพี่น้องวิ่งให้ไวที่สุด ทิ้งเพื่อนแม่ง
ขับรถแม่ง ขับไปกว่า
ทางตัน
วิดินกลับมาที่จุดเกิด พอวิดินกลับมาวิดินเป็นคนฉายไฟนะแล้วจากนั้นก็จะเป็นคนถ่ายรูป โอเคนะ โอเคไหม
วิ่งแบบ The Flash ดีที่สุด แบตเตอรี่ไม่สน ต่อมาก็ map ก็แบบถัดไปก็เป็น map สงครามใช่ปะ
ใช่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 
พี่เดินไปหามันทำไมวะเนี่ย ก็ตอนแรกใช่ไหมพี่เจอ สตีฟมันยืนอยู่เฉยๆใช่ไหมบอกเอ้ยอืมอยู่ไหนวะเนี่ยคนก็ต่อมาปุ๊บพี่พี่พี่เดินมาปุ๊บใช่ปะ เอ๊ะแล้วก็พี่พี่เห็นมันยืนอยู่เว้ย และพี่พี่เดินผ่านมันไปแต่สมองพี่มันวางคับให้เดินกลับหลังไป <coughs> ไงเนี่ย
วิดินเล่นแบบจอนั่นละกัน
โอเค เปลี่ยนเกมกัน